ก็ลองมาเปิดใจดูว่ามันจะโอเคไหม
อืม
มีช่วงสวิงนิดหนึ่ง
อืม
มันมีสวิงนี่มันแก้ไม้ให้เราได้ก็โอเคภูมิใจตรงนั้น
<laughs> ภูมิใจเลยใช่ไหม
โอเคโอเคครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อสนั่นครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะใช้งาน EA
ใช้งาน EA ก็โอเค ผลกำไรตอบแทนดีมากเลยครับผม
หรอแล้วพี่สนั่นใช้ตัวไหนอยู่คะ
Bitcoin บี ที ซี ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างตั้งแต่รันมาเนี่ย
ครับผม เริ่มสองเดือนแล้วใช่ไหมครับเริ่มสองเดือน
ค่ะ
ลงทุนไปอยู่ประมาณ ห้าพัน ยู เอสใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ สี่พัน เกือบ ห้าพันเกือบเท่าตัวครับใช่
อ๋อ เกือบเท่าตัวแล้วโอ้
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของเอ่อมันมีช่วงน่ากลัวไหม
มันมีดาวดาวมีมีช่วงสวิงนิดหนึ่ง
อืม
มันมีสวิงนี่มันแก้ไม้ให้เราได้ก็โอเคภูมิใจตรงนั้น
<laughs> ภูมิใจเลยใช่ไหม
โอเคโอเคครับครับครับ
ก็คือแล้วปกติอะค่ะพี่สนั่นอ่าทำกิจการอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ผมทำเต็นท์รถอยู่ครับเต็นท์รถมือสอง
อ๋อก็คือ ก็คือในส่วนของโปรแกรมก็คือปล่อยให้เขาทำงานเราก็ดูดูงานของเราไป
ดูแลด้วย ใช่ครับใช่
ก็เป็นเหมือน passive income อีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ใช่ครับใช่
โอเคแล้ว
มีรายได้เพิ่ม
มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยโอเค
<laughs> ครับครับ
ก็ happy เนาะ
ครับผม
แล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่ได้ใช้งาน EA ตัวนี้อยู่ค่ะ
ถ้าคนไม่เคยใช้งานก็ลองมาเปิดใจดูว่ามันจะโอเคไหม
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่เปิดใจ
อา
อ่า ก็เพื่อนแนะนำมา โอเค ลองดู โอเคใช้ได้ มันมีผลกำไรตอบแทนให้เราได้ครับผม
อืมก็คือในการบริการแล้วก็ service เนี่ย ในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยถูกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรที่มันติดตั้งให้ใช่ไหมครับ เราก็ดูทางโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวว่าผลกำไรมายังไง
อ๋อ
เทรดมายังไง ดูกราฟกับตัวเลข
อ๋อ อา <laughs> ดู
ที่ที่โผล่ขึ้นมาครับ
ดูตัวเลขเป็นหลัก
ใช่ครับใช่
โอเค
ตัวอื่นไม่ไม่น่ามีอะไร
โอเค
โอเคครับครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ